งำงำงำเต่าเจ้าเต่า
เฮ้ยทั้งปลาใหญ่ทั้งเต่าเลย ให้ใครดีเนี่ย ตั้งใจให้
อุ้ย
ว้าย
เฮ้ย ไอตัวนั้นไง
มาดิ
ข้ามรถฝั่ง
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหน
เราทนส่งไปให้เพื่อนได้ปะ อยากส่งไปให้ย่าอย่างเดียวพอ
ได้ เออ อะไรก็ไม่รู้ มาวิ่งฝั่งนี้แม็กเตอร์ เดี๋ยวตกน้ำ โน่นโน่นไปทางโน้น
ที่หายเราก็เห็น ว่าช่วยขึ้นมา
วันนี้เงียบ ปีใหม่ ไปเที่ยวปีใหม่ ยังไงลูก นกเยอะ กาก็เยอะ
มอเตอร์ไซค์อยู่ช่องนั้น
อืม มีมอไซค์มาอีกแล้ววิกเตอร์มีมอเตอร์ไซค์มาระวัง นั่นละ ที่เดิมในหัวใจ
ไอ้ที่เริ่มหน่อยอะ
นี่ไง เนี่ยร่มร่ม ถึงแล้วจ้า ที่เดิม พอไหม เนี่ยร่มผุดๆ
พอยัง
เอาถ้าเอาขนมปังออกหน่อย
เดี๋ยวต้องเอาขนมปังออกก่อน เอาขนมปังบุ๊ก เออ ป้าได้ปูเสือลูก เขาก็เบื่อ
ตอนที่ไม่มีหนู
เออ อุ้ย ไปไกลๆนะ อย่าให้นกมานะ เออ
ไหนอะปลา
ว้าย ขนมปังคว่ำ ขนมปังคว่ำฉุบเลย
ชิวชิว ปัก
มันยังไม่มาเลยลูก
ไอ้เจ้านก
ยังไม่มา
เฮ้ยนกอะไรอะไอ้ขาวๆ
นกยาง ใครตัวไหน
กระเด็นเลย ตึ๊ด
ปลาตะเพียนเยอะ ไงขนาดปะ ได้ไหม พอได้ไหมอันนี้
เฮ้ยตัวนั้นแหละ
อุ้ยนี่ไงว้ายตัวเบลอเลย ปลาสวาย ปลาสวายชนเขื่อน เห็นไหม ให้หันปลาตึง โอ้ โหตัวเบลอเลย
กินอีก
ว้า
ป๊าป๊า ตกใจหมดเลยอ่ะ มา เอาตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวมันก็มาโยนให้มันดิ
โดน ไอตัวเบลเลอร์โดนตัวเล็กแย่งเลย
เออ
ตัวเบลเลอร์สกิดกินเลย ไม่จะมา
ไหนดูปลาดิ
ขอรอก่อน
โห โคตรเท่
ไม่ธรรมดา
ปลาใหญ่อุ้ยนี่ไงนี่ไงใหญ่เบิ่มเลยวิกเตอร์
เจอแล้ว
เฮ้ยมาแล้วเดี๋ยวมันชนเขื่อนเร็วเร็วเร็วระวังตกน้ำด้วยเราอ่ะ กลายเป็นอาหารปลาเลยบบ วายงับ วาย
ไอปลาเมื่อกี้
วาย
ไอตัวใหญ่ๆอด
สเปซ นกเริ่มมา
ไอเต่า
เดี๋ยวมันมาทางนี้เดี๋ยวมันมาทางนี้
เต่า
เฮ้ยเต่า มาแล้วเต่ามาแล้วจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ บอมบอมมาแล้ว
ให้มันกินขนมปังหน่อย
นู้นไงทางนู้นก็มีเต่าไวเตอร์ เห็นนะ สรุปมือชนหมามากล้องล่วงปั้ม อยู่ในน้ำมาแล้ว
เมื่อกี้มันเห็นคางมันเลย
เหรอ
ไหน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เห็นยังเห็นยัง
ไหน
นี่ไงเห็นปากมันเป้าขาวๆอ่ะนี่เนี่ย นี่ไงอุ้ยใหญ่มาก
ให้มันกินหน่อย
งอบ
อยากจะให้มันมาทางนี้
หนูโยนให้มันดี
แต่ว่ากลัวเต่ามันจะแย่งอ่ะ
ไม่แย่งหรอกก็โยนไปเลยตัวอะไรกินก็ได้
อ้าว
หวาดเสียว นี่ไงน้องเต่า อาจจะเป็นพี่เต่าก็ได้ เงียบอ้าว ปลาไปแล้ว
เต่าแพ้เลย
มาแล้วเนี่ยนกพิราบนี่ไงเต่า
ชิวชิวชิว
เฮ้ยทั้งปลาใหญ่ทั้งเต่าเลยให้ใครดีเนี่ย งับ
ให้น้องเต่ากิน เดี๋ยวหนู เอ๊ะบ้า
เจ้าเต่าเรา
มันเอาไปคนละอันเลย ไอตัวปลา
ระวังสไลด์ลงไปในน้ำ
ง่ำง่ำง่ำเต่าเจ้าเต่า โอ้ดูเต่า
ฟันมันคมปากมันคมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก็โดนป่าแย่ง <laughs> เอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ มันมีเต่าพยายามขอเรา <laughs> ทำอย่างนี้ เอ้าหาย หายไปแล้ว หายไปแล้ว หาย
นี่
มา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  มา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  โอ้ยทำไมมัน โอ้โห หวาดเสียว เสียงปากมันงับไม้ดังกับ พอเถอะ พอบอกพอเถอะก็ไป
เจ้าไม่ให้อาหาร ขนมปังมันเยอะเกินไปว่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไมครั้งที่แล้วมันหมดเร็วจังเลยอ่ะคราวนี้หมดช้า
เอาไม่ได้ตั้งใจให้
อุ้ย
ไม่ได้แบบว่ารีบให้ขนาดนั้น ขนาดนั้น <laughs> เลิกให้อาหารปลาแล้วคนนี้ให้อาหารตัวเองละ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวมันดำ
ขนมปังมันเหนียว
เฮ้ยมีเต่าด้วยอ่ะ
อืม มาอยู่ตรงนี้ดิจะไปไหนอะยืนตรงนี้นี่ไงจบ
ให้ไอตัวเบลเลอร์ ไอตัวมัน เอ้า
มันวุบเข้าไปเลยนะเดี๋ยวก็โผล่ขึ้นมา เห็นอยู่ตรงนี้ตลอด
เฮ้ยไอตัวนั้นไง นี่ไง
ฮะ เห็นแล้วไอ้ต้าให้มันไปแล้วไม่ใช่หรอ
มันอีก อ่ะ ต่อไปไปเล่นกับเติ้ลแล้วก็กลับบ้านกัน
ฟังรถนะเวกเตอร์ มีตัวเงินตัวทองอีกเปล่า
ตัวเงินตัวทอง
เออ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับ